ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZone นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ อ่าวประจวบนะครับผม ก็จะมาลองตกปลาที่นี่ดูนะครับ แต่ว่าพอดีน้ำแรงคลื่นแรงมากเลย ก็เลยเดี๋ยว เป็นถ่าย review สถานที่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างสงบมากเลยนะครับผม ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับ ตกปลาได้ตลอดแนวเลยตรงเนี้ย แต่น่าเสียดายวันนี้เรามาคลื่นแรงไปหน่อย คลื่นแรงมากดูดิ ตรงฟุตบาทตรงนี้นี่คือสามารถจอดรถได้เลยนะครับ เป็นที่จอดรถตลอดแนวเลยสองฝั่งเลย ยาวเลย ครับส่วนที่พักก็มีให้เลือกหลายที่นะครับ ส่วนตัวผมเลือกมาพักที่นี่นะครับผม ราคาไม่แรงครับ ถือว่าโอเคเลยครับผม ตรงที่ผมเดินนี่ก็จะเป็น ทางปั่นจักรยานนะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายปั่นจักรยานมาเดินมาวิ่งนะครับ เงียบสงบมากเลยอ่ะ น่ามาพักผ่อนจริงๆ ตรงนี้คือที่พักที่ผมพัก ตรงนี้ วันนี้เสียดายคลื่นแรงไป ไม่น่าจะตกปลาได้นะครับ ก็เลยจะเดินเลาะไปเรื่อยๆก่อน ข้างหน้านี่ก็จะมีเป็นพวกร้านอาหารด้วยนะครับตอนคืน นี่นะครับมีร้านชาบูมีร้านข้าวต้มนะครับ ตรงนู้นก็จะมีร้านสะดวกซื้อสามารถซื้อของได้สบายเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปเดินมันจะมีสะพานอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลองเดินไปดูตรงสะพานนะครับ ตรงนี้คือสามารถตกปลาได้ตลอดแนวเลย เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ก็ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะตกพวก ปลากุเลานะครับ แล้วก็พวกปลาทราย อย่างที่เขาได้กันนะครับ แล้วก็ช่วงถ้าน้ำนิ่งๆเขาก็ตกหมึกกันนะครับผม นี่เรามาน้ำแรงไปหน่อย ไม่หน่อยอะแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันที่สะพานนะครับ พอมันเป็นสะพาน สลานวิถีนะครับ ตรงนั้นก็น่าตกมากเลย เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวตรงนั้นกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานสลานวิถีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ อันนี้ตรงทางก่อนก่อนขึ้นสะพานก็จะมีเป็นพระพุทธรูป ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เขาจะมีเป็นถนนคนเดินมีของกินขาย นะครับ เดี๋ยวไปขึ้นลองเดินบนสะพานดูนะครับ ตรงนี้เขาห้ามรถขึ้นนะครับ เขาให้เดินเข้าไปได้อย่างเดียว น้ำแรงมากเลย สะพานยาวไปไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเดินไปให้สุดสะพานเลยนะครับ รู้สึกเหมือนจะเห็นมีคน ตกปลาอยู่ไกลๆ เดี๋ยวจะลองไปดูนะเขาตกปลาอะไรกันนะครับ ทางด้านนี้เขาก็จะมีที่พักให้เลือกพักหลายที่เลยนะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย ข้างหน้ามีคนตกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับเขาดูนะครับ ว่าเขาได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ได้บ้างไหมครับพี่
เพิ่งมาพี่ครับ
อ๋อ
ลมแรงก็เลยลองลุ้นดู
<laughs> ผมก็จะมาตกเหมือนกันแต่ว่า เห็นน้ำแรงจัดไม่รู้จะได้ตัวเปล่า
ต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึงอะก็เลยลองเล่นๆดูก่อน
อ๋อเดี๋ยวอีกชั่วโมงน้ำจะนิ่งเหรอครับ
น่าจะลง
น้ำจะลง
ลมน่าจะนิ่ง
อ๋อ
อันนี้น้ำมันขึ้น
พี่มาบ่อยไหมครับเนี่ย
ปล่อย
ส่วนใหญ่ได้ปลาอะไรบ้างครับพี่ ปลาจวด
จวดปลาทรายปลาใหญ่ก็จะมีพวกไอ้สาบ
อ๋อ
ติดใต้น้ำกัน
ใช้ตะกั่วใหญ่ไหมพี่
นะ
ใช้ตะกั่วใหญ่ไหม
หัวก็ประมาณสี่สิบกรัม
อืม
ถ้าจังหวะลมแบบนี้นะสี่สิบกรัม
ครับ
สี่สิบกรัมก็อยู่
อืม ขอบคุณครับ
ลองไหม
ครับก็จากที่คุยกับพี่เขานะครับ เขาบอกว่าอีกสักประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะ ลมน่าจะนิ่งลงแล้วก็ น้ำจะลงนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้ตกปลา จากเขาบ้างนะครับ มาถึงยันที่นี่แล้ว ครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ